ตักซาลาเปาละ
ใช่จริงๆเลย อืมดูนี่ก็ซาลาเปานะ
ไข่กุ้ง
เริ่ม
อืม
อืม
อันนั้นกินอะไรเพราะว่าเขาราดพริกมา
น้ำซุปไหม น้ำซุปอันนี้ลองยัง
ดัง
ลองดูสิ
แต่ว่าร้อนปากอ่ะ
ร้อนปาก
มันลวกเหรอลูก
ไม่ได้
อ๋อไส้ครีมเนี่ยเหรอร้อน
ไม่ได้
ร้อนปาก
ร้อนปากแหลกลากไก่กุ้ง
อ๋อ
นี่ไม่ได้แบบนี้
มีอีกอันหนึ่ง อืม
จำดีแล้วนะลูก
แล้วร้อนปากเกี่ยวอะไรกับ
เออ
<laughs> กินไก่กุ้ง
เออ
มันก็หาเหตุผล เปลี่ยนเมนูที่ว่า อันนี้อร่อย ใบนี้กิน โยเกิร์ต
ขอน้ำชาเพิ่มหน่อยนะครับ
ว้าวหมี่จะตายอยู่แล้วแบบนี้มันละหมี่จะตายอยู่แล้ว อุ้ย
เดี๋ยวแจกกลับมา
ไก่กุ้ง
yummy จะตายอยู่แล้ว
ไก่กุ้งจะ
ข้าวยำก็อร่อย